แต่ว่าของเราก็เป็นตัวที่เป็นตัวปัจจุบันที่สุด
อืม
นะครับ ก็คือได้รถปี 2020 ไปใช้เลยนะครับ เครื่อง 1,500 คันนี้ผ่อนอยู่ที่ประมาณ
ได้
6,000 เอง นะผ่อน 6,000 พี่ไม่ต้อง
เอาอีกแล้ว
นะครับ
เกิดอะไรขึ้นนะ
นะฮะ
เปลี่ยนเครื่องไหม
นะฮะ
เปลี่ยนเครื่องไหม
ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับพี่